กินข้าวป่าครับ ต้มแห้งครับพี่น้อง ต้มแห้ง แล้วก็ก้อยขมครับ ก้อยขม แจ่วขม กินข้าวอยู่ทุ่งนาครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะ แมงวันก็กวนครับ บักถั่วกับผักเก็บอยู่ข้างฮั้วนี่ครับ สุดท่อนั่น มาครับพี่น้อง หากินข้าวป่านำกันครับ กินข้าวป่าของแท้เลย ก้อยขมๆครับ ก้อยแห้งๆ ขาดบักถั่วจังหน่อย ทั้งเผ็ดทั้งขม จักแม่นขมหยัง ไปเบิ่งผักกะเดาต้นอยู่หั่น มีแต่ใบแก่ บ่มีใบอ่อน ต้มแห้งใส่กับแจ่วขมๆครับ มาพี่น้องมา บรรยากาศวิวหลักล้าน คุยก้อยครับ มาคุยก้อยนำกันพี่น้อง ลมว้อยว้อย บรรยากาศสุดยอดเลย ทางพุ้นทุ่งนาครับ ทุ่งนาอยู่ทางพุ้น เถียงนาน้อยอยู่ทางนั้น นั่งกินข้าวอยู่ทุ่งผู้เดียวครับ ออกมากินบรรยากาศ ลม นี่ลมวีวีครับ แต่ว่าก็ดี บ่หนาวแฮงครับ อากาศบ่หนาวแฮงปานใด โอ้ย แมงวันก็เขียวคัก ต้มแห้งครับ กินข้าวป่าของแท้ แมงวันเขียว แถวนี้ก็ยังบ่มีฟาร์มไก่ฟาร์มหมู แมงวันเขียวมาจากทางไหนเนาะ ก้อยขมขม มันบ่เผ็ดปานใดครับ เติมแจ่วลงไปจักหน่อย คุยกับผัก ใส่คำใหญ่ๆกันนะ โดนยังสิได้พ้อของมักจักเทื่อครับ เด้อพี่น้อง ขออภัยผู้บ่กินเนื้อบ่กินดิบเด้อครับ โดนๆยังสิกินเทื่อนึงอยู่ ต้มแห้ง สุดเท่านั้น เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ใส่คำใหญ่ๆกันจักบาท กินข้าวอยู่ท่งผู้เดียวครับ สุดยอด กินแล้วก็นอนเท่านั้นตั๊ว นอนเล่นอยู่โพนนี่ครับ เพิ่งก็กินข้าวแล้ว กินแล้วก็นอนเล่นจักคราวก่อนครับ แดดอ่อนกัน ตอนนี้แดดยังฮ้อนอยู่ นอนเบิ่งยอดยางนี่ นอนเล่นจักคราวกันครับ ชีวิตไม่ต้องอะไรมากมายครับ วันนี้มาพักผ่อน หลังจากกินก้อยขมต้มแซ่บเสร็จก็นอนพักแป๊บหนึ่งครับ นอนดูวิวยางนา นอนชมวิวยอดยางนา นกบินเต็มเลยครับบนท้องฟ้า นกเยอะเลย หน้านี้มันมีทุ่งนาบางที่เขาหว่านข้าวนะครับ ข้าวนาปัง นกปากห่างมั้ง นอนดูนกบินเพลินๆไปครับ หลังจากกินก้อยขมต้มแซ่บเสร็จ ก็นอนเล่นก่อนสักพักหนึ่งครับ รอแดดร่มลมตกก่อนค่อยเข้าบ้าน โอเคครับผม